ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ รถแม็ก รถเทดัมคันโตจะพารถก่อสร้างจิ๋วทั้งหมด ตะลุยเที่ยวนะคะ
สองตัว
อืม
นี่เลยนะครับนี่เป็นเจ้าช้างน้อยตัวใหม่ของ
อืม
ได้มาแล้วโอ้โอ้โอ้นี่ เรามีด้วยกันสองตัว ตัว
มาแล้วว้าวว้าว อืมค่ะ happy มากเลยค่ะได้มาเที่ยวไม่ต้องขับเองด้วยนี่โอ้โห อืม คน มาเป็นไง งานไปยังไวโอ้โหสนุกจังเลยเพราะว่าเราไม่ต้องขับเองใช่ไหมรถก่อสร้างจิ๋ว โอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหรถ เกิดอุบัติเหตุแล้วดูดิ ล้อหน้าแบบโอ้โห หงายท้องไปเรียบร้อยแล้วตุ้ม สงสัยรับน้ำหนักไอ้พวกรถก่อสร้างจิ๋วไม่ไหวแล้ว โอ้โหนี่พามาเที่ยวเอาขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อ พาเราไปเที่ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว ดูดู อืม โอ้ยตกอีกแล้ว น่าจะไม่ไหวแล้วนะคะน้องๆวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย